สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ <laughs> นุกได้กรงมา จริงๆได้มาหลายวันแล้วล่ะค่ะ แต่รออีกชุดหนึ่งว่าจะเอาประกอบใส่กันให้เป็นกรงใหญ่เลย แต่มันรอไม่ไหวอะค่ะ เพราะว่าเด็กๆร้อนกันมากนะคะ เลยประกอบกรงให้เขาประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ นุกจะเอาเน้นความยาวไปนะคะ เด็กๆก็สบายตัวขึ้นนะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านสั่งให้เด็กๆ ให้นุกสั่งให้เด็กๆนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เด็กๆก็ร้อนมากนะคะ ร้อนมาก โอ้ยกลัวมากค่ะ กลัวเขาจะเป็นแบบฮีทสโตรกนะคะ ร้อนจริงๆนะคะ เราเอาผ้าชุบน้ำมาปูให้นะคะ ก็ให้เขาได้เล่นในกรงก่อนนะคะเนี่ยค่ะ เขาก็ตื่นเต้นนะคะ พากันเล่นกันใหญ่เลยนะคะ แม่เขาก็มาอยู่นะคะ แม่เขาก็มาอยู่นุกจะพาแม่เขาไปวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ว่าจะพาแม่เขาไปทำมันนะคะ แล้วก็แม่เขาก็สองแม่นะคะสองแม่ แล้วถ้าเป็นไปได้ถ้ามีใครช่วยน้องน้องถ้าเขาน้องผู้ชายเขาว่าง ก็จะให้น้องเอาไป3ตัวเลยนะคะ เอาแม่ของพวกไข่มุกเฮงๆไปด้วยนะคะ แต่กลางคืนก็ต้องงดน้ำงดอาหารเขาต้องมีกรงสำหรับขังเขาไว้นะคะ เดี๋ยวเขาจะหนีตอนเช้านะคะ ก็ภาวนาให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ ขอบพระคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตานะคะให้น้องได้ทำมันนะคะทำไปแล้ว3วันจันทร์ว่าจะทำอีก3นะคะ ก็เรื่องบ้านนะคะ เรื่องบ้านมันก็เป็นอะไรที่ซับซ้อนนะคะนุกก็เขาก็โทรมาหานุกอยู่นะคะ วันนี้เขาก็บอกว่า ถ้าเขาจะขายจะซื้อไหมอย่างนี้นะคะ ซึ่งราคานะนุกก็รู้อยู่ว่ามันก็ต้องหลายแสนนะคะ หลายแสน <coughs> ไม่รู้ว่าเขาว่าเขาไม่อยากกลับมาอยู่ที่นี่แล้ว เพราะว่าเขากับพี่สาวเขามีเรื่องบาดหมางกัน มีเรื่องทะเลาะกันเนี่ยค่ะ เขาไม่อยากกลับมาที่นี่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาพูดจริงพูดเล่นที่บอกว่าถ้าเขาจะขายจะซื้อไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้านุกเป็นข้าราชการเนี่ยนุกกู้มาซื้อได้เลย ซึ่งก็อัตราจ้างเงินเดือนฐานเงินเดือนมันน้อยใช่ไหมคะนุกก็เงินเดือนแค่ 9,000 เงี้ยมันเรื่องกู้นี่มันคงยากนะคะเราก็ไม่ได้มีญาติพี่น้องคนรู้จักที่ทำงานแบงก์เนาะเราก็ไม่มีเนาะก็รู้สึกว่าก็ไม่ต้องไปน้อยใจในโชคชะตาหรอกค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดมาแล้ว ถ้านุกเป็นข้าราชการนุกก็คงจะไม่ได้มาเช่าอยู่ที่นี่นุกก็คงจะไม่ได้เจอเด็กๆ คือทุกอย่างเหมือนกับถูกกำหนดมา ให้นุกได้มาเจอเด็กๆให้นุกได้มาต่อสู้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราเป็นนะคะ แต่ก็พูดถึงเนาะถ้านุกมีบ้านตรงนี้เนาะถ้าเป็นบ้านของนุกเองเนาะนุกสามารถจะขอความเมตตาจาก FC ทำกรงใหญ่ไปเลย หลังบ้านทำดีๆเลย ให้เด็กๆอยู่ไม่ต้องไป รบกวนที่ อึฉี่อะไรใส่ ในพื้นที่บ้านของคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ น้องไม่ได้ อึในกระบะทรายทุกตัวนะคะ บางทีเขาก็ไปตามอารมณ์ของเขา เราก็ส่งกลิ่นแล้วก็เกรงใจเขาอยู่นะคะ นี่เจ้าของบ้านบางทีเขาอาจจะขึ้นมานะคะ นี่เขาจะเห็นนี่นี่นี่สีสวัสด เขาจะเห็นกรงอะไรอยู่หน้าบ้านเยอะแยะ ตอนนี้ยังคิดอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงให้มันไม่เตะตามากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเขาจะให้เราไปไวกว่าเก่านะคะ ก็เลยสู้ๆนะคะ สู้ๆภาวนาว่าความ เมตตาที่เรามีกับเด็กนี่ก็ขอให้ช่วยดลบันดาลให้ทุกอย่างมันราบรื่นให้มันเป็นทางออกที่ดีจบแบบสวยนะคะ ก็สาธุสาธุนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะที่เมตตา มันมีอีกหลายเรื่องอยู่ค่ะ อยากจะเล่าอยู่มันมีเกี่ยวกับเด็กๆจรนี่แหละค่ะ แต่ว่า ก็เอาทีละเรื่องก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ